อัครมเหสี ได้ทรงตั้งพระครรภ์แล้ว ก็ทรงปลื้มปีติใจยิ่งนัก ทรงพระราชทานเครื่องผดุงครรภ์มากมาย อีกทั้งพระราชาจากเมืองต่างๆตามหัวเมืองทั้งหลาย ก็ส่งเครื่อง บรรณาการมาไม่เคยขาด พอครบถ้วนกำหนดทศมาส พระนางจึงประสูติพระโอรส พระประโยรญาติ ทรงขนานพระนามพระโอรสว่า มหาปนาทะ ชาวเมืองแคว้นอังคะและมคธ ต่างก็พากันทิ้งเหรียญกระสาบ ลงที่ท้องพระลานหลวง คนละหนึ่งกระสาบ เพื่อให้พระราชาทรงทราบว่า เป็นค่าน้ำนมของพระลูกเจ้า เหรียญกระสาบได้รวมกันเป็นกองใหญ่โตมโหฬาร แม้พระราชาจะตรัสห้าม แต่ชาวเมืองก็ยังพากันโยนเหรียญลงที่ท้องพระลานหลวง ต่างก็ไม่ยอมรับคืน พระกุมารนั้นทรงเจริญวัยมาตามลำดับ ครั้นทรงเติบใหญ่เจริญวัยแล้ว มีพระชนม์ได้สิบหกพรรษา ก็ทรงบรรลุความสำเร็จในศิลปะทุกประการ พระราชาทรงตรวจดู พระชนมายุของพระโอรสแล้ว ตรัสกับพระเทวีว่า จะสร้างปราสาท อันน่ารื่นรมย์แด่พระโอรส จากนั้นก็จะให้ทำการอภิเษก พระราชารับสั่ง ให้หาปรมาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญในการดูพื้นที่ ทรงรับสั่ง ให้ไปหาสถานที่อันเหมาะสม และช่วยกันสร้างปราสาทเพื่อพระโอรส พวกคณาจารย์ผู้ชำนาญ ในการดูชัยภูมิ จากหัวเมืองต่างๆทั้งผู้ทำการออกแบบและก่อสร้าง ก็มาประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อจะช่วยกันก่อสร้างปราสาท ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ฝ่ายท้าวสักกะจอมเทพ ก็ตรัส เรียกวิสุกรรมเทวบุตรมาเข้าเฝ้า ทรงรับสั่งให้ไปสร้างปราสาทแก้ว ยาวเก้าโยชน์ กว้างแปดโยชน์ สูงยี่สิบห้าโยชน์ เพื่อเป็นบรรณาการแก่มหาปนาทะ ราชกุมาร วิสุกรรมเทวบุตร รับเทวองค์การแล้ว ก็เนรมิตกายเป็นนายช่างหนุ่ม ก็ไปหาพวกช่างก่อสร้าง ซึ่งกำลังปรึกษาหารือกันด้วยใจจดจ่อ และช่างหนุ่มก็ได้ปราศัยไปว่า พวกท่าน อย่าได้ลำบากใจกันไปเลย ขอพวกท่านน่ะไปรับประทานอาหาร ให้อิ่มหนำสำราญกันก่อนเถิด แล้วค่อยมาปรึกษางานกันใหม่ จากนั้นก็เอาท่อนไม้ เคาะแผ่นดินสามครั้ง ด้วยเทวานุภาพ และบุญญานุภาพของพระกุมารมหาปนาทะ ปราสาทเจ็ดชั้นก็ผุดขึ้นจากแผ่นดิน ตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า งามเด่นเป็นสง่าเหมือนทิพยวิมาน ในสมัยนั้น มหาชนได้ทำมงคลสามอย่าง คือ มงคลฉลองปราสาท มงคลอภิเษกสมโภชเศวตฉัตร และอาวาหมงคลของพระกุมารมหาปนาทะ ในคราวเดียวกัน ชาวแคว้นทั้งสองก็ได้พากัน มาร่วมงานมงคลอย่างล้นหลาม เพราะไม่เคยเห็นมหาปราสาทที่สวยสง่า สูงตระหง่านเทียมฟ้าอย่างนี้มาก่อน เพราะฉะนั้น จึงได้มีการฉลองมหาปราสาท ยาวนานถึงเจ็ดปี พระราชามหาปนาทะ ทรงครองราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรม ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยมา เมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว ก็เสด็จกลับสู่เทวโลกตามเดิม เมื่อท้าวเธอได้บังเกิดในเทวโลกแล้ว ปราสาทนั้น ก็จมลงในกระแสแม่น้ำคงคา เพราะไม่มีผู้มีบุญท่านไหน ที่มีบุญพอที่จะครอบครองหรือเป็นเจ้าของมหาปราสาทนั้นได้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าสิ่งมหัศจรรย์ คู่ควรกับบุคคลมหัศจรรย์เท่านั้น บุคคลมหัศจรรย์ ก็คือบุคคล ผู้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างดีแล้ว เหมือนอย่างพระเจ้ามหาปนาทะ ทรงสมปรารถนา ทั้งในมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติ ส่วนว่าชีวิตในปัจจุบันชาตินี้ พระองค์จะอุบัติมาเป็นใคร และจะได้สมบัติยิ่งใหญ่อย่างไร เรานะคงต้องมารับฟังกันต่อพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ก็ให้ลูกๆรักในการสั่งสมบุญให้มากๆถ้าเราอยากพบกับสิ่งอัศจรรย์ และเป็นเจ้าของสมบัติอัศจรรย์ ก็ต้องทำตัวเราให้เป็นคนอัศจรรย์ ด้วยการสั่งสมบุญกันทุกๆวัน สร้างมหาทานบารมีกันให้เต็มที่เต็มกำลัง รักษาศีล และเจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะสมปรารถนาในทุกสิ่งกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์